เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ไม่
เจ้าเข้ามาติดอยู่ในมือถือของฉันแล้ว จงอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลเถอะ
ไม่ช่วยด้วยครับช่วยด้วย โอ้สบายจังเลย สดชื่นจังเลยได้ว่ายน้ำอืมเอ๊ะ เอ๊ะโทรศัพท์ใครเนี่ย อืม อืม มองดูมองดู มีใครเป็นเจ้าของไหม น่าจะไม่มีหรอกมั้ง งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยให้พี่รปภช่วยหาพรุ่งนี้ หิวจังเลย ลงมากินข้าวดีกว่า นั่นมันโทรศัพท์ที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนี่นะ เล่นสักตาคงจะไม่เสียหายหรอกมั้ง มาเล่นสักตา คงไม่เป็นไรหรอก อ่าฉันรักมือถือเครื่องนี้โอ้ของรักของข้า <laughs> อืม อืม โทรศัพท์ของรักของข้า
น้องดีเจ กินข้าวได้แล้วลูกเที่ยงแล้วมาเร็ว
ไม่ฉันจะไม่กินข้าวฉันจะเล่นแต่มือถือมือถือของรักของข้า
เอองั้นเดี๋ยวลูกหากินเอาเองแล้วกันนะ
อ่าโทรศัพท์ของรักของข้าฉันจะเป็น toxic player โทรศัพท์ของรักของข้า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนนี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
<laughs> เจ้าเข้ามาติดอยู่ในมือถือของฉันแล้ว จงอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลเถอะ <laughs>
ไม่ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ